สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการฮ่วมแฮงฮักแพงบ้านเมืองนะคะ วันนี้เราพาคุณผู้ชมมาที่จังหวัดศรีสะเกษค่ะ และที่นี่ก็คือวัดป่าโนนกุดหล่มนะคะ ซึ่งก็อยู่ที่จังหวัดศรีสะเกษวันนี้เราอยู่กันกับทางพระอาจารย์ราวีจารุธรรมโมแล้วนะคะ ซึ่งท่านเป็นเจ้าอาวาสวัดนั่นเองค่ะ กราบนมัสการค่ะพระอาจารย์ค่ะ
เจริญพรโยม
ค่ะก่อนอื่นต้องเรียนสอบถามพระอาจารย์ถึงเรื่องของพื้นที่ของวัดแห่งนี้ค่ะ ว่ามีพื้นที่มากน้อยแค่ไหน และก็ก่อตั้งมานานแค่ไหนแล้วค่ะ
ปัจจุบันพื้นที่ของวัดมีทั้งหมด 160 ไร่ เราเข้ามาอยู่ที่นี่ ขึ้น 9 ค่ำเดือน 8 ปี 2536 32 ปีแล้ว
โอ้โห
ก่อนเข้าพรรษา 7 วันที่เราเข้ามาครั้งแรก มีพื้นที่ประมาณ 45 ไร่ จากความศรัทธาของชาวบ้าน จากไร่ข้าวไร่ปอ ที่เขาทำไร่ทำสวนแล้ว ราคาปอไม่ดีก็เลิก ก็ทิ้งไว้แต่ ตรงนี้เคยได้เสียภาษีดอกหญ้าสมัยนั้น พอเขาเลิกไป อาตมาบวชมาไปอยู่ที่อื่น ชาวบ้านก็ตามไปนิมนต์ 3-4 ครั้ง ก็รับนิมนต์เข้ามา พอมาก็ครั้งแรกก็มีพระภิกษุ 7 รูป สามเณร 1 รูป ก็เป็นป่าผืนเล็กๆ 45 ไร่ประมาณนั้น ต้นไม้ก็ยังไม่ได้ใหญ่ได้โต เมื่อมาชาวบ้านก็เริ่ม คน เกี่ยวหญ้าก็มีไปถักหญ้าก็มีคนทำตัดเอาไม้มาทำเป็นโครงเหมือนแต่เถียงนาเล็กๆแล้วก็ให้พระได้พักตรงนั้นในพรรษา ตลอด 3 ปี 4 ปี จนกระทั่งปี 38 จึงได้เริ่ม ทำศาลาชาวบ้าน เห็นว่าพระเณรลำบากมากก็จึงมีศาลาเล็กๆเกิดขึ้นมา จากนั้นก็ดำเนินการมาเรื่อยๆเราไม่ได้คิดว่า จะได้ทำอะไรใหญ่โตการก่อสร้างไม่มีในความคิด เพราะหมู่บ้านเรามันยากจนแล้วสถานที่ตรงนี้ก็ไกลไกลจากบ้านมา2 กิโลเป็นทางเกวียนเป็นทางดิน แล้วก็เป็นปลายทาง ไม่มีทางไปไหนได้อีกคือสุดทางตรงนี้ ท้ายวัดก็จะเป็นแม่น้ำมูลฟากฝั่งนู้นก็จะเป็นกันทรารม เป็นยางชุมน้อย ท้ายเจดีย์ลงไปก็จะเป็นลำห้วย น้ำลึกข้ามไปไม่ได้ ถ้าไปฝั่งนู้นก็จะเป็นฝั่งพี่น้องศาสนาคริสต์บ้านศรีฐานตำบลหนองบัว อำเภอกันทรารมคือเป็นหมู่บ้านสุดท้ายที่ทางจะมาถึงแต่เป็นทางที่ลำบากมาก นั่นคือที่มา
ค่ะ และเรื่องของการพัฒนาต่อยอดจนทำให้มีสิ่งปลูกสร้างที่ต้องบอกว่าเป็น เหมือนกับเป็นพุทธสถานที่จะเป็นศูนย์รวมจิตใจ แล้วก็ทำให้นักท่องเที่ยว รวมทั้งญาติธรรมต่างๆ เดินทางเข้ามาที่นี่ พูดถึงเรื่องของการพัฒนาเล่าให้ฟังหน่อยค่ะว่า ความศรัทธานี้เริ่มเข้ามาในช่วงไหนคะ
คือด้วยความเป็นจริง ตั้งแต่เริ่มต้นอาตมาคิดว่าเราจะอยู่เพียงแค่ ได้ประพฤติปฏิบัติภาวนาแค่นั้น การก่อสร้างเราคิดไม่ได้เพราะหมู่บ้านเราเล็กๆชาวบ้านก็ยากจน มันไม่สามารถจะทำอะไรได้ศาลาหลังเล็กนั่น3 ปีกว่าเราจะมุงหลังคาเสร็จ ทีนี้มัน ก็อาจจะเพราะ เหตุปัจจัยหลายๆอย่างที่ทำให้เป็นอย่างนี้ หลังจากปี 47 ก็มีคณะคุณครู ในจังหวัดศรีสะเกษเข้ามาพบ มาปฏิบัติธรรมเริ่มจาก 5 คน 10 คนแล้วก็กระจายกันออกไป ได้ทราบต่อๆกันไปจากคุณครูก็มีหมอ มีตำรวจ สาธารณสุขข้าราชการก็มาเยอะนักเรียนก็เข้ามาเยอะ ทีนี้ที่อยู่ที่พักพามันไม่พอ ก็ต้อง ผู้ที่มานั่นแหละเป็นผู้ที่ดำริ ว่าควรจะก่อสร้างตรงนั้นตรงนี้ ทางวัดเราไม่มีเงินอยู่แล้วขอใครเราก็ไม่ขอ แม้แต่จะเอามาให้ทอดกฐินทอดผ้าป่า ถ้ามีเงื่อนไขมหรสพเสพงานดื่มเหล้าเมาสุราเราก็จะไม่รับเลย เราไม่ได้แจกซองไม่ได้แจกฎีกา เราก็อยู่อย่างนี้ญาติโยมมาเห็นก็ช่วยกันบริจาคเอง จากนั้นมันก็มาเรื่อยๆเมื่อคนมา มีศรัทธามาประพฤติปฏิบัติก็จากปากต่อปาก แล้วพอยุคหลังๆมันก็มีสื่อโซเชียล การเทศคำสอนบางทีวัดเรายังไม่รู้เลย แต่คนอื่นเขาไปทำ YouTube ทำตามเรื่องของเขานั่น จนคน ยอดวิวยอดไลค์เป็นล้านวัดเรายังไม่รู้เรื่อง มันก็ออกไปตามนั้น มันหลายช่องมากที่เอาการเทศไปออก คนก็รู้พี่น้องก็ตามมาจนกระทั่งต่างประเทศ เยอะมาก ทั้งฝั่งยุโรปอเมริกาไอร์แลนด์อังกฤษเยอรมัน เมื่อเช้าก็มาสหรัฐก็มาวันก่อนก็มาจากเยอรมัน พวก คนไทยเราคนลาวก็มาเยอะคนลาวมาแต่ละครั้งเนี่ยเป็นร้อยๆ ในแต่ละงาน บางทีก็ต่างประเทศก็มีเงินส่วนนั้นมา อย่างที่ซุ้มประตูหินที่โยมขึ้นไปข้างบนอันนั้นก็จากไอร์แลนด์1ซุ้ม 800,000 นะ ไอร์แลนด์1แล้วก็ อเมริการัฐเท็กซัส1อันนั้น มันก็เลย มีสิ่งก่อสร้างพัฒนามาเรื่อยๆวัดเรา แรกๆเราก็ว่าเดินตามแนวทางหลวงปู่ครูบาอาจารย์ ทั้งหลวงปู่มั่นหลวงปู่ชาหลวงตามหาบัวหลวงปู่เทศหลวงปู่ขาว แต่เบื้องต้นอาตมาบวชใหม่ๆเนี่ย ได้ไปพบหลวงปู่พุทธทาสอินทปัญโยที่สวนโมก ชัยยาสุราษฎร์ธานี ก็รับปฏิปทาหลวงปู่พุทธทาสมาก่อน แต่มาไปถึงสวนโมกก่อนไม่รู้ว่ามีหลวงปู่ชาอยู่เมืองอุบล แต่ไปที่สุราษฎร์ ไปสุราษฎร์ไปพบหลวงปู่พุทธทาสแล้วก็จึงไปเจอพระอาจารย์สมภพ โชติปัญโยอยู่ที่สกลนคร ก็แนวทางที่ครูบาอาจารย์ทั้งสายหลวงปู่มั่นสายหลวงปู่ชา ทั้งสวนโมกหลวงปู่ปัญญานันทะวัดชนประธานลังสฤษดิ์พระอาจารย์สมภพที่สกลนครมาบวกกัน แต่บริบทของวัดที่ทำเนี่ย คืออาตมาไปพบหลวงปู่พระธาตุก่อนได้รับอุดมการณ์ตรงนั้นมาเต็มๆก็เลยสร้างวัดเกือบทุกที่บูชาหลวงปู่พุทธทาสตั้งแต่โบสถ์ลานโพพุทธคยาโบสถ์กลางแจ้งกลางลานไม่มีผนังไม่มีหลังคาคือโบสถ์กลางลานอย่างนี้ ก็ถวายหลวงปู่พุทธทาสแบบโบสถ์เขาพุทธทองสวนโมก แล้วก็มีลานหินโค้ง อยู่ข้างในโยมอาจจะยังไม่เข้าเบน ลานหินโค้งแบบสวนโมกชยา แล้วมีสระมะพร้าวนาฬิเก ที่อยู่ข้างหลังลงไป จะเป็นสระน้ำแล้วมีเกาะอยู่ตรงกลางมีปลูกมะพร้าวไว้หนึ่งต้น เป็นเครื่องหมายสัญลักษณ์ของพระนิพพานเป้าหมายสูงสุดของพุทธศาสนา แล้วตรงนี้ก็จะมีโรงมรสพทางวิญญาณอันนี้ก็ทำถวายหลวงปู่พุทธทาสคือลอกมาทั้งหมด เราก็มีเสาอโศกมหาราชอยู่ข้างหน้า แล้ว เวลาที่ญาติโยมมาประพฤติปฏิบัตินี่ สำหรับผู้หญิงนี่300คนอยู่ได้ไม่มีปัญหาเลย300คนอยู่ได้ ส่วนผู้ชายประมาณ100คนอยู่ได้ กุฏิรองรับพระภิกษุ 20-30 รูปคือไม่มีปัญหาเลย ก็เกิดจาก ญาติโยมทางนั้นคืออาตมาไม่มีดำริที่จะทำอะไร แต่เมื่อเหตุการณ์มันพาไป ญาติโยมว่ามันจำเป็นต้องสร้างเขาก็เป็นเจ้าภาพ ก็ร่วมกันสร้างแล้วก็บอกต่อๆกันปัจจัยเงินทองก็มาตามนั้น อาตมาก็พูดอย่างเพียงแค่ว่าอยากจะทำอันนี้เห็นว่ามันเป็นประโยชน์ อย่างศาลจีที่เราทำไม่ได้มีเจตนาเพียงแค่ขุดสระแล้วเอาดินมาพูนไว้ ก็คิดว่าจะทำเป็นลาน สวดมนต์ลานปฏิบัติธรรมข้ามปีอะไรอย่างนั้น แต่บังเอิญว่า หลวงพ่อ ปัญญาที่วัดชลประทาน ท่านว่าควรจะสร้าง อาตมาก็ปฏิเสธมาแต่สุดท้ายหนีไม่พ้น พอเมื่อเราว่าจะทำตกลงท่านว่าใช้งบประมาณประมาณ150 ล้าน เพราะสถูปสารจีนั้นมันเป็น เจดีย์องค์แรกในพุทธศาสนาสำหรับสมัยพระพุทธเจ้าสมณโคดมเรา สร้างโดยพระเจ้าอโศกมหาราชที่เมืองสารจี เราก็เลยไม่เปลี่ยนชื่อคือจำลองมา แต่ก็จะต่างกันที่สารจีดั้งเดิมมันเข้าข้างในไม่ได้ มันเป็นหินตันแล้วก็ สร้างด้วยหินแล้วก็ฉาบด้วยดิน อิฐเผา ของเราก็เลยดัดแปลงว่าให้มันเข้าไปปฏิบัติธรรมข้างในได้ ก็เลยเลียนแบบมาก็อย่างที่เราเห็น งบประมาณก็ไม่ถึงตามที่หลวงพ่อว่าพออาตมาก็ตัดออกหลายๆอย่าง เพราะว่ากำลังเราก็เห็นว่า แค่มันใช้ได้แล้วก็เป็นสัญลักษณ์ คนจะไปอินเดียอาตมาเคยไปครั้งหนึ่ง ที่สารจีเข้าไปซึมซับแล้วก็ไปเก็บภาพบรรยากาศมา สารจีที่บ้านเราเนี่ย มีอันแรกก็คือที่พระปฐมเจดีย์ พระโสณอุตระที่พระเจ้าอโศกส่งมาเผยแผ่พระศาสนาครั้งแรก มาถึงนครปฐมก็สร้างศาลจีแบบนี้แต่มันเล็ก พอชำรุด ก็มาสร้าง มณฑปแบบปางวัดอรุณครอบไว้ พอชำรุดอีกก็มาสร้างองค์พระปฐมเจดีย์ปัจจุบันมันจึงขยายใหญ่ออกเรื่อย แต่ในปัจจุบันที่เราจะเห็นใน เอเชียตะวันออกเฉียงใต้ 6-7 ประเทศนี้ก็จะมีที่เราที่เดียว ชาวพุทธ คนลาวก็ไม่ใช่น้อยลาวเอาทองคำมาประมาณ10 บาทแล้วเด้ ที่จะหล่อดอกบัว แล้วจะเอาขึ้นประดิษฐานบนยอดชั้นที่4ชั้นที่5จะเป็นดอกบัวตูมประมาณนี้ตอนนี้ทองคำก็230-40 บาทแล้ว เราจะบรรจุสารีริกธาตุแล้วจะยกขึ้นในวันที่6 กันยายน 69 ที่จะถึง งานวันเยี่ยมหลวงปู่หล่นผู้คนก็จะมากมาย เป็นพันๆก็จะมากมายปฏิบัติธรรม2 วัน 3 วันก็ แล้วปัจจุบันนี้ศาลเจียตรงนี้เจ้าคณะจังหวัดรองจังหวัดสำนักงานพุทธศาสนาสำนักงานวัฒนธรรมขอร้องว่าให้เอาตรงนี้มาเป็นโบสถ์ย้ายจากตรงนั้นมาเพราะเป็นสถานที่สูง ให้เป็นเหมือนกับเขตพุทธวาสเป็นที่บวชพระ ก็จะใช้ตรงนี้เป็นกิจกรรมสำคัญ วันปีใหม่ก็ตามตักบาตรเทโวก็ตามงานสำคัญต่อไปเราก็อาจจะพระไปอยู่ข้างบนแล้วก็ทดสอบแล้วเมื่อกี้ ตอนปีใหม่แต่ก่อนเราไปบิณฑบาตรอบสะตักบาตรเทโวรอบสะตักบาตรข้างบนดูแล้วมันก็กระจัดกระจายแดดออกคนก็หลบ แต่พอทดสอบเมื่อปีใหม่ พระลงมาโยมก็เริ่มจากนี้ไปเอาเข้าไปข้างในก็สวย อันนี้ก็เลยว่า ให้เป็นที่ภาคภูมิใจแล้ว เจตนานี้ไม่ใช่เป็นแหล่งท่องเที่ยว ถ้าจะมาก็มาในเชิงสงบ จะไม่มีอะไรอย่างอื่น คือสถูปสารจี เป็นสถานที่ที่พระเจ้าอโศกสร้างเพื่อสืบทอดพระศาสนา อาตมาก็เลยจะนำประวัติบุคคลผู้อุทิศชีวิตเพื่อพระศาสนาในชีวิตของท่าน เริ่มต้นจากพระเจ้าอโศกมหาราช พระถังซัมจั๋ง ท่านอนาคาริกธรรมปาลา ดร.เอ็มเบสกา หลวงปู่มั่น หลวงปู่ชา หลวงปู่พุทธทาส หลวงปู่ปัญญา ในหลวงร.9 ผู้อุทิศชีวิตทั้งชีวิตเพื่อมวลหมู่มนุษยชาติ มีชื่อ มีภาพ แล้วก็ชื่อประวัติผลงาน เผื่อคนรุ่นหลังเมื่อเราไม่อยู่ 100 ปี 200 ปี หรือมากกว่านั้น ลูกหลานเขาเกิดมาทีหลังผู้มีบุญ เขามาเห็นชื่อเห็นประวัติเขาเกิดอุดมการณ์ เขาจะสืบทอดศาสนาต่อจากพวกเรา เพราะมันต้องส่งต่อความถูกต้อง คำสอนที่ถูกต้องไม่มีไสยศาสตร์ ไม่มีคำว่าศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่นอกกายนอกตัวเราเข้ามา คำว่าศักดิ์สิทธิ์นั้น มันจะต้องเกิดจากการกระทำที่ถูกต้องดีงาม แล้วมันก็จะไปตามนั้นเอง เกิดจากเหตุจากปัจจัยที่ทำดี ไม่ใช่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ภายนอกมองไม่เห็น อันนั้นคือคำสอนของพระพุทธเจ้าคือทุกอย่าง เจตนาวัดป่าโนนกุดหล่มนี้ทำเพื่อจะสืบทอดอายุพระพุทธศาสนาเท่านั้น จากที่โยมผ่านมากำลังเห็นอาตมาทำสระน้ำ เราก็จะมีแนวทางการปฏิบัติธรรมมีสวนปฏิบัติธรรมพิเศษ ยังไม่ได้ชื่อ 100% ทีแรกว่าจะชื่อแดนพุทธภูมิ ฝั่งนี้ให้เป็นเมืองกบิลพัส ตรงกลางให้เป็นสวนลุมพินี อีกฝั่งหนึ่งให้เป็นเมืองเทวทหะ เมืองพ่อเมืองแม่แล้วที่ประสูติอยู่ตรงกลาง แต่เหมือนมันจะไม่เหมาะสม เราจะทำมันจะเล็กไป อาจจะตั้งเป็นชื่อค่ายพุทธบุตร ค่ายของคนที่จะมาฝึกมาฝนเพื่อจะให้เป็นลูกของพระพุทธเจ้าให้ได้ เป็นผู้หญิงก็ตามผู้ชายก็ตาม และเป็นค่ายฝึกเหมือนค่ายทหาร เหมือนค่ายลูกเสือ เหมือนค่ายอะไรก็แล้วแต่ เมื่อสำเร็จแล้วมันจะเป็นตามนั้น อาจจะตั้งเป็นชื่อค่ายพุทธบุตร จะมีความสวยงาม มีคลองน้ำ มีสวนดอกไม้ มีสะพานโค้งข้ามไป ก็เป็นแรงจูงใจในการมาประพฤติปฏิบัติด้วย แล้วก็จะโล่งโปร่งเบาด้วย อันนี้ก็เล่าให้ญาติโยมฟังเจริญพร
ค่ะโอ้โหนะคะก็ถือว่าได้ฟังในมุมของพระอาจารย์แล้วนะคะในการที่จะมาช่วยทำนุบำรุงพระพุทธศาสนา แล้วก็เขาเรียกว่ามีการต่อยอดเรื่องของพระพุทธศาสนาให้เจริญรุ่งเรืองต่อไปด้วยนั่นเองนะคะ ทีนี้เดี๋ยวเราจะพาคุณผู้ชมไปฟังในมุมของพุทธศาสนิกชนที่เขาเป็นญาติธรรมที่มาทำบุญที่วัดนี้ประจำกันต่อค่ะ ค่ะคุณผู้ชมคะมาฟังในแง่มุมของญาติธรรมกันบ้างนะคะ เกี่ยวกับวัดนี้นั่นเองค่ะ ซึ่งท่านเองก็เป็นญาติธรรม แล้วก็เป็นพุทธศาสนิกชนในการที่จะมาทำนุบำรุงพระพุทธศาสนา แล้วก็ในเชิงของการพัฒนาเป็นแหล่งท่องเที่ยวด้วยนะคะ ซึ่งตอนนี้เราก็อยู่กันกับทางดร.กัลยาณีธรรมจารีนั่นเองค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะสวัสดีนะคะ
ค่ะ ค่ะ ก็ขออนุญาตเรียก
ค่ะ ค่ะ
ดร.แก้วก็แล้วกันนะคะเรื่องของ
ค่ะได้ค่ะได้ค่ะ ค่ะ
ความเชื่อความศรัทธาเกี่ยวกับวัดนี้อยากให้ ดร.แก้วได้เล่าให้ฟังหน่อยว่าได้มาที่วัดนี้บ่อยไหมคะ แล้วก็มองในมุมของการพัฒนาต่อยอดไปในอนาคตยังไงบ้าง ในมุมของการท่องเที่ยว แล้วก็การทำนุบำรุงพระพุทธศาสนานะคะ
ค่ะ ปกติโดยส่วนตัวนะคะ เวลามีความทุกข์ เวลาจะไปวัดอย่างเงี้ยใช่ไหมก็ส่วนมากก็จะไปนู่นไปแถววัดป่าธรรมชาติที่อื่นที่ไกลๆ ตรงไหนที่ว่ามันเป็นวัดที่ปฏิบัติธรรมจริงๆ เพื่อไปหาความสงบนะคะ แต่บังเอิญในจังหวัดศรีสะเกษนี่ก็ได้ยินว่าชาวบ้านที่เขาพูดถึงว่ามีวัดหนึ่งที่ว่าเป็นวัดที่พระสร้างถนนที่พระสร้าง พระองค์นี้จะสร้างถนนไปวัดอย่างเงี้ยนะคะ ก็โดยการร่วมมือร่วมใจของชาวบ้าน ชาวบ้านกับพระสร้างถนนเราก็สนใจมากว่าเอ๊ะมีด้วยเหรอที่พระมาสร้างถนนเข้าวัดให้ร่วมกับชาวบ้าน เราก็เลยติดตามมาปรากฏว่ามาที่วัดป่าโนนกุดหล่ม พอมาถึงวัดป่าโนนกุดหล่มนี่แล้วก็อ้อมาเห็นมันก็เป็นความจริงถนนที่วัดที่พระกับ ประชาชนช่วยกันสร้างมันก็สำเร็จนะคะ แล้วทางเข้ามาพอเข้ามาแล้วก็เห็นข้างในวัดนี่มันรื่นรมมันมีแต่ต้นไม้อะไรเงี้ยก็ชอบมากเลยเนาะเอ๊ะทำไมเขามีต้นไม้อะไรเยอะแยะก็เลยเข้ามาบวชเนคขมะมาบวชเนคขมะที่นี่ก็มาศึกษาก็ทราบว่าพระอาจารย์ที่นี่เจ้าอาวาสเนี่ยท่านชื่อพระอาจารย์ราวีนะคะ พระอาจารย์ราวีเนี่ยท่านมาสร้างที่นี่เพราะว่าท่านจะทำให้เหมือนสวนโมกที่ชัยยาที่สุราษฎร์ที่ชัยยานะคะที่ท่านทำเป็นสวนโมกของพระอาจารย์พระพุทธทาสนะคะเราก็เอ๊ะท่านทำเหมือนสวนโมกจริงๆ เพราะว่าเวลาเรามาบวชเนคขมะเนี่ยเราจะเห็นว่าข้างในนี้มีการปฏิบัติธรรมเราอยู่ในป่าธรรมชาติมากเลยนะคะเราเชื่อไหมคะว่าเวลามาปฏิบัติธรรมแล้ว แม่ชีพราหมณ์ทั่วประเทศที่เข้ามากันน่ะเป็นระเบียบเรียบร้อยดีมาก เวลาพระอาจารย์จะมีเวลาลงมาตักบาตรกี่โมงหรือว่าลงไปปฏิบัติธรรมพวกเราต้องตื่นแต่ตี 3ตี 4นะคะเพราะว่าไปนั่งสมาธิไปฟังเทศน์อย่างเงี้ยนะคะแล้วก็ปฏิบัติตามที่อยู่ในวัดที่เขาทำทุกอย่างเลย ซึ่งค่อนข้างเคร่งนะคะแล้วก็แต่ว่าการเทศของอาจารย์เนี่ยอาจารย์จะเทศแบบเนิบๆแล้วก็เทศแบบ คือมันเป็นเรื่องของธรรมะจริงๆเพราะฉะนั้นสิ่งที่เราได้จากการมาปฏิบัติเนกขัมมะแล้วเนี่ยมันก็คือได้พบแต่ความสงบแล้วก็มีความรู้สึกว่าเป็นเรื่องสอนทางธรรมจริงๆก็เริ่มติดใจในวัดนี้แล้วนะคะแล้วต่อมาก็คือบางครั้งที่เรามาวัดนี้แล้วพระอาจารย์ก็เคยมีดำริจะสร้างโน่นสร้างนี่ซึ่งสิ่งที่ท่านดำริแล้วมันสำเร็จทุกอย่างด้วยประชาชนร่วมแรงร่วมใจก็ยิ่งสนใจตอนนี้นะคะอยากจะให้ไปเห็นนะคะว่าตอนนี้ที่วัดเนี่ยสร้างศาลจีเขาเรียกว่าสถูปสารจีพระสถูปสารจีปกติเวลาเราจะไปดูพระสถูปเราต้องไปดูที่ประเทศอินเดียเพราะว่ามีอยู่ที่เดียวที่ประเทศอินเดียแล้วไปยากมากพระสถูปสารจีที่ประเทศอินเดีย อันนี้คงจะทราบเพราะว่ายูเนสโกก็ให้เป็นรางวัลแบบเป็นมรดกโลกนะคะ แล้วทีนี้ถามดูซิว่าประชาชนประเทศไทยเนี่ยจะไปถึง สถูปสารจีที่อินเดียได้ยังไงนะคะพระอาจารย์ท่านก็เลยบอกท่านอยากให้ญาติโยมทั่วประเทศของเราเนี่ยได้มาที่นี่ถือว่าไม่ต้องเดินทางไปถึงประเทศอินเดียประชาชนทั่วไปก็จะได้เห็นพระสถูปสารจีแล้วก็จะได้ปฏิบัติธรรมจะได้มาซึมซับเอาพระพุทธ เจ้าที่ท่านสอนมาทุกอย่างจะมารวมอยู่ที่นี่โดยไม่ต้องเดินทางไปถึงอินเดียนะคะพอท่านดำริมาแล้วก็ปรากฏว่าก็มีญาติโยมทุกคนฟังแล้วก็อู้แบบใจนี่ก็ดีใจก็อยากจะช่วยกันก็ประชาชนก็ช่วยกัน บริจาคเงินพอใครรู้ก็มาแบบเราก็ยังตอนแรกก็ยังไม่สนใจว่าเอ๊ะจะทำสำเร็จหรือเปล่าใช่ไหมคะเชื่อไหมคะตอนแรกที่เราเข้าใจว่าจะสร้างเป็นร้อยล้านเลยนะคะแต่พระอาจารย์เนี่ยท่านมีการแบบญาติโยมมาช่วยสร้างประชาชนช่วยสร้างพระอาจารย์ก็ลงมือเองเลยนะถ้าไปเห็นที่วัดนี้จะเห็นพระอาจารย์เนี่ย กลางวันอยู่กับพวก พระทั้งหลายเนี่ยก็ทำงานเหมือนประชาชนทั่วไปก็ช่วยกันทำท่านก็มาทำศาลจีของท่านท่านก็ทำไปเรื่อยๆเราก็จะค่อยๆเห็นความเจริญของสิ่งก่อสร้างเห็นเรื่อยๆท่านก็ทำเสริมไปเรื่อยๆมาวัดนี้เนี่ยการก่อสร้างไม่สิ้นสุดเลยนะคะแต่ละจุดที่เขาก่อสร้างมาไม่ว่าจะเป็น นาฬิเกอะไรตรงนั้นหรือว่าเป็นตอนนี้ก็ทราบว่าพอศาลจีตรงนี้ถ้าเสร็จแล้วท่านยังจะไปสร้างตรงอีกที่หนึ่งให้เป็นคือท่านมีดำริเยอะเดี๋ยวต้องไปดูเองก็แล้วกันนะคะว่า เป็นการร่วมแรงร่วมใจของพระสงฆ์กับพุทธศาสนิกชนกับประชาชนเราก็เลยติดใจมากว่ามาวัดกุดโนนกุดลมถ้าญาติโยมคนไหนไม่สบายใจนะถ้าอยากจะไปปฏิบัติธรรมนะไปได้ตลอดเวลานะคะเราไม่จำเป็นจะต้องว่าไปในเรื่องของในช่วงเขาจัดงานอะไรต่ออะไรมาได้ทุกเวลาเพราะว่าที่นี่เนี่ยมี ห้องน้ำสำหรับแม่ชีมีที่พักสำหรับแม่ชีแล้วก็สะอาดสะอ้านแล้วก็สงบจริงๆนะคะถือว่าเป็นพระที่ปฏิบัติธรรมจริงๆเราไปแล้วเราศรัทธาในการที่ ได้รับธรรมะแล้วท่านปฏิบัติแบบเป็นพระสงฆ์จริงๆนะคะแล้วก็ศรัทธาท่านด้วยแบบนี้ค่ะ
ค่ะก็ถือว่า อยู่ไม่ไกลจากอำเภอเมืองศรีสะเกษแล้วก็อำเภอกันทรารมนะคะก็เป็นรอยต่อสำหรับใครหรือว่าพุทธศาสนิกชนท่านไหนที่อยากจะ
ไม่ไกลเลยค่ะ ใช่ ใช่ค่ะ
มาที่วัดแห่งนี้นะคะมาใช้วัดแห่งนี้เป็นสถานที่ในการที่จะปฏิบัติธรรมก็สามารถที่จะมาได้นะคะ
ไปศึกษาธรรมะด้วย
ไปศึกษาธรรมะด้วยนั่นเองแล้วก็
ค่ะ ค่ะ
ถือว่าเป็นวัดที่อาจจะมีมุมธรรมชาติเยอะแล้วก็เป็นแหล่งท่องเที่ยวได้อีกด้วยนะคะ
โอ้ถ้าใครที่คิดว่ายังมาไม่ถึงนะคะจริงๆแล้วอยู่ในเพจของวัดก็มีนะคะอยู่ในเพจของวัดโนนกุหล่มเนี่ยถ้าไปเห็นก็จะมี ทุกกริยาทุกอย่างทุกงานของวัดที่มีคนไปลงไว้แล้วก็ให้เราได้ศึกษาตามไปด้วยก็ได้บางท่านก็มารับเทปสอนธรรมะของพระอาจารย์ไปคือบางวันนะคะอยู่ที่บ้านเนี่ยพอไปเปิดตรงนี้พระอาจารย์ก็เทศอยู่ในนั้นเลยแล้วก็ฟังแล้วก็แล้วก็สงบไปตามนะคะเพราะฉะนั้นตรงนี้ถือว่าเป็นทางออกของญาติโยมทั้งหลายที่อยู่ที่บ้านที่คิดว่าอยากจะมาสักครั้งหนึ่งเหมือนที่คนไทยบอกว่าขอให้ได้ไปศาลจีที่ประเทศอินเดียครั้งหนึ่งในชีวิตก็ขอให้ได้มาศาลจีที่ศรีสะเกษเนี่ยค่ะพระสถูปศาลจีนี่แหละค่ะมหาสถูปศาลจีที่ศรีสะเกษค่ะ
ค่ะนะคะก็ลองมาได้นะคะสำหรับใครที่อยากจะมาปฏิบัติธรรมนั่นเองนะคะนี่ก็คือเป็นบรรยากาศภายในบริเวณวัดนะคะก็จะมีท่ามกลางธรรมชาติ
มาได้ ค่ะ
วัดป่าโนนกุดหล่มอำเภอกันทรารมจังหวัดศรีสะเกษคือศูนย์รวมจิตใจของพุทธศาสนิกชนในการเป็นสถานที่ปฏิบัติธรรมและเป็นแหล่งเรียนรู้ในทางพระพุทธศาสนา ซึ่งปัจจุบันได้พัฒนาเป็นแหล่งท่องเที่ยวเพื่อช่วยขับเคลื่อนเศรษฐกิจชุมชนและเศรษฐกิจฐานรากด้วย